คลินิกไหนบอกว่าขายเท่าทุนเป็นไปไม่ได้ ไปดูเลยว่าขายเท่าทุนจริงเปล่า ใครขายเท่าทุนเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเปิดบริษัททำธุรกิจมาเพื่อทำการกุศล ไม่มี ทุกคนทำมาเพื่อผลกำไรของบริษัท แต่แค่สัดส่วนมากน้อยอ่ะมันต่างกันแค่ตรงนั้น ซึ่งเราก็มองแล้วว่า 1 ราคาขายเราเนี่ยยุติธรรมในราคาตลาด ฉันทำ Market Research ทุก 3 เดือนทำ Market Research คือเพื่อดูราคาตลาดเพื่อเทียบกับคู่แข่งทุก 3 เดือน แล้วเราเทียบมาโดยตลอดว่า THE RITZ CLINIC เนี่ยราคาไม่เคยแพงกว่าชาวบ้านเลย แต่คนมองจากข้างนอกแล้วมองเข้ามามองว่าเราแพง นี่ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งของเราเหมือนกัน ซึ่งอันนี้คนดูที่ดูคลิปนี้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็อยากฟังความคิดเห็นเหมือนกันว่าเอ้ยมันเพราะอะไรทำไมถึงบอกว่า THE RITZ CLINIC แพง สิ่งที่เราเจอคือยกตัวอย่าง Product Filler Filler ที่เราใช้อ่ะเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นตัวแรกของโลกอ่ะได้รับการรับรองระดับสากลอ่ะแล้วต้นทุนมันมาเท่านี้ เราก็ตั้งราคาขายตามราคาตลาดที่เราอ้างอิงตามราคาตลาดแล้วว่ามีการขายเท่านี้ เอาง่ายๆ ไม่แพงไปและไม่ถูกไป ราคามันอยู่ในเกณฑ์ปกติของราคาตลาดมันคลินิกข้างๆ ขายฟิลเลอร์เหมือนกัน แต่ใช้เป็นฟิลเลอร์ที่เพิ่งสร้างแบรนด์ OEM มาได้ 2 ปี งานวิจัยอาจจะยังไม่เยอะ ราคาต้นทุนอาจจะต่ำเนี่ยเทียบสเกลกันแล้วแบบเทียบไม่ได้ แต่เขาสุดท้ายแล้วเขาขายฟิลเลอร์ได้ราคาถูกกว่าเรา เขาทำโฆษณาราคานี้ เวลาเทียบ proportion อะเรากลายเป็นแพง